Damage เขา เก้าพัน ของเรา แปดพันสี่ร้อย แต่เลือดเขาน้อยกว่าเราประมาณ แปดพัน ครับ ผมว่าเราน่าจะสู้เขาได้นะ เอาละหลังจากวิเคราะห์แล้ว สู้มัน นี่เนี่ย โอ้โห มันตีเราก่อนครับ แต่เราเชื่อมั่น กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมท่านเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Cat กันใน อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการต่อสู้อย่างสุดความสามารถครับ แต่สุดท้ายผมก็ไม่สามารถผ่านพ้นขึ้นไปใน stage ที่ สิบแปด ได้ด้วยฝีมือตัวเองสุดท้าย ผมก็รอให้เวลาหมดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใน stage สิบแปด ที่เราได้รับการเลื่อนขั้นขึ้นมาด้วยอันดับที่สี่เนี่ย จะแน่สักแค่ไหนกันเชียว เอาล่ะเมื่อเราขึ้น stage ที่ สิบแปด แล้วเขาก็จะทำการปลดล็อกของสี่ดาวให้เรา ให้เราเลือกอะไรเนี่ย จุ๊บจุ๊บดีกว่าเผื่อจะน่ารักขึ้น และก็แถมกล่องให้เราเปิดสักด้วย เฮ้ย เฮ้ย โหหนึ่งดาวเองอะโอ้หนึ่งดาวเองอะโอ้ยหนึ่งดาวเองอะเดี๋ยว นี่ข้าขึ้น stage สี่ดาวแกควรจะให้ของสี่ดาวข้าสิวะ ว้าวห่วยแตก ทุกสิ่งทุกอย่างห่วยแตกมากๆครับ คุณผู้ชมดูข้างหน้าครับ เขาบอกว่าถ้าเราไปถึง สิบเก้า เนี่ย ผ่านไป ยี่สิบ เนี่ย double rocket ฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย double rocket เนี่ยรู้สึกว่าจะยิงทั้งหน้าทั้งหลัง ฉะนั้นเนี่ย รถอ่ารถหมุนของเราเนี่ยน่าจะผ่านไปไม่ได้ฮะ ไหนมาดูซิว่า โอ้โห ผู้คนออนไลน์เยอะมากครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อัปเกรดเนี่ย รถเราจะแน่สักแค่ไหน โอ้โห นี่ไง ชนลบไป ชนลบ โอ้ลูกตุ้มมันแรง โอ้โห damage เขาหมื่นกว่าเลยฮะ โอ้โห ตัวนี้ก็แปดพัน ตัวนี้ล่ะ โอ้ยค่ากระเด็นเรียบร้อยครับ เละเทะ ตัวที่สี่แล้วครับ คราวนี้เราขึ้นไปบนหัวเขา เสร็จข้าแน่ๆ เสร็จข้าแน่ๆ โอ้โห เสร็จข้าก็บ้าแล้ว โอ้นี่ครับ คันนี้แหละ คันนี้แหละ คือคันแรกที่เราจะต้องชนะ กระจอกสิ้นเด กูเนี่ย แม่งกว่าจะชนะแต่ละคัน ชีวิตยากลำบากเสียเหลือเกิน บาลี่ บาลี่ แกเสร็จข้าแน่นอน เรียบร้อยครับ damage หมื่นกว่าก็โดนฮะ เฮ้ย มันถอยหลังหนี พวกนี้นี่มันฉลาดมาก อีกแล้ว แต่คราวนี้เนี่ย ไม่ได้แดกข้าหรอกโหเลือดสี่หมื่น เอ่อ วันนี้ใครจะตีมันตายไหมเนี่ยฮะ โอ้แพ้อีกแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ย โชคดีครับ รถมันเลื่อนเราไม่ไป เรียบร้อยครับชนะฮะ เอาละ เอาละ โอ้ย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 อ้าว เสร็จข้าละอย่างนี้ เสร็จข้าละ ดูดิ คันนี้ล่ะ เรียบร้อยครับผมมองว่าเรากินนิ่มแน่นอนครับสังเกตครับล้อรถผมเนี่ยเปลี่ยนไปฮะ พอเราใช้ล้อแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถพลิกกลับมาได้ง่ายขึ้นและรถเราสามารถไต่รถฝ่ายตรงข้ามได้ครับเพราะมันคือ sticky โล sticky ล้อเออนั่นแหละ เอ้ยถือว่าทำฟอร์มมาดีเออเมื่อกี้เพิ่งพูดว่าชนะได้เดี๋ยวดิ ทำฟอร์มมาดีมากครับ แพ้ฮะ damage เขาแรงมากจริงๆเราจำเป็นต้องยอมครับ ดูครับดูฮะดูความสามารถของล้อของข้าอ่ะอ้าว กากสิ้นดีเลยเอ้ย เฮ้ยนี่ครับนี่คือความสามารถของล้อรถผมฮะเป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าของจริงโอ้ยโอ้ย โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมฮะจากที่ลองแล้วเนี่ย stage นี้เนี่ยถ้ารถเราไม่อัปเกรดเนี่ยเราน่าจะไม่มีความสามารถในการผ่านแต่ตอนนี้ก็อยู่อันดับสี่แล้วนะเนี่ยเอ๊ หรือว่าเราจะรอเวลาหมดดีแต่อย่างนั้นเนี่ยเราจะดูกากมากไหนดูซิเขาให้อะไรเรามาบ้างเฮ้ยกล่องกล่องมงกุฎเปิดก่อน ฟับ โอ้ missile โอ้เฮ้ยร้อยอีกแล้ว นี่เฮ้ยสองดาวเฮ้ยน่าสนใจ เอาละถ้าเราได้ของสองดาวมาเฮ้ยโอ้ ของสี่ดาวครับนั่งดูโฆษณาสักครู่หนึ่งนะเปิดออกมา เรียบร้อยครับได้ล้อสี่ดาวครับถือว่าโอเคอยู่ฮะเอ๊ะล้ออันเดิมเรากี่ดาววะ เปิดนี้ก่อน ขอให้ของเรามาจากสปอนเซอร์ซะด้วย เอ้ย เออเอ้ยได้อยู่ ไม่เอานะไปสามดาวครับแต่ห่วยโอ้ยนี่ดาวเดียวห่วยแตกมากครับทรงนี้ ไททันอีกแล้ว พีระมิดน่าสนใจเฮ้ยอันนี้เนี่ยเจ๋งครับบวก damage ฮะ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่กระจอกงอกง่อยมากครับผมว่าเราควรจะเก็บตังค์นะฮะเก็บของเพื่อทำการอัปเกรดรถของเราเพื่อให้เราเนี่ยสามารถทะลวงขึ้นได้หนึ่งไปให้จงได้ครับไม่งั้นเนี่ยเราอยู่อย่างนี้ครับสังเกตฮะจากรถเราเนี่ยดูครับมีแต่รถกระจอกกระจอกสิ้นดีโอ้โหบอกเลยว่าผมมองแล้วฮะว่าเราเนี่ยไม่สามารถชนะเขาได้อย่างแน่นอนฮะดูครับ ของนี่ยังมีนิดเดียวอยู่เลยเอาเป็นว่าผมว่าเราน่าจะทิ้งเวลาไว้สักครู่หนึ่งครับให้เราเนี่ยได้ทำการเปิดกงเปิดกล่องอะไรแล้วก็เก็บของเพื่ออัปเกรดรถเราเองสักหน่อยฮะ แล้วไว้อีกสัก อ่าสองสามวันนะไว้เจอกันโอเคนะเดี๋ยวขอเวลาลองอัปเกรดรถสักครู่หนึ่งก็แล้วกัน
Three days later.
เอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ผ่านเวลามาหลายวันนะครับในที่สุดสุดท้ายเนี่ย ผมก็ยังติดแงกอยู่ที่อ่า stage ที่สิบแปดกันอยู่ฮะเปิดกล่องแป๊บเปิดทิ้งไว้นั่นแหละเอาล่ะเรามาลุยกันเลยดีกว่า ไหนมาดูซิว่าใน stage ที่สิบแปดเนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดเฮ้ยผมจะสามารถทะลวงผ่านไปได้ไหมมาดูกัน นี่คือฝีมือของผมถามว่าทำไมถึงติดนั่นนี่ไงเรียบร้อยตีมันตีมันตีมัน นี่แหละครับสาเหตุที่ติดอยู่เอาอะไรตัวนึง โอ้โหมันจะแรงไปไหนวะเนี่ยมา คราวนี้แหละแกเสร็จขั้นแน่ๆ damage เรา damage เรา damage เราโอ้โหนิดเดียวครับคุณผู้ชมฮะ ไปไป เกือบไปแล้ว มา กระโดดข้ามหัวแล้วตีลังกาค้างเอ้ยเอ้ยรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะรีบกลับมาเข้ามอนเข้ามาเร็ว ไม่นะ ไม่ ฟากัสงั้นเลยแก ตีลังกาตีอีกแล้ว โดนแน่นอนโดนแน่นอนโดนแน่นอนโดน กูเนี่ยโดน เอาละคันนี้ไอ้สเปิร์ม นี่ก็แรงเหลือเกินนี่เพิ่งชนะไปสองเองครับคุณผู้ชมฮะ มีคันนี้แหละ damage หมื่นหนึ่งแต่แกโจมตีข้าไม่ได้ยังไงแกก็ติดแงกอยู่ตรงนั้น แพ้ใครอย่างแน่นอน ลงไปซะ เปรี้ยง ฮึม อันนี้ล่ะโอ้โห damage หมื่นหกครับแต่เรากระโดดข้ามไปและโจมตีเขาจากด้านหลัง ผมเชื่อว่า damage หลักเขาน่าอยู่ที่ปืนเลเซอร์ เอาละคันนี้ข้ามไป เรียบร้อยครับสองนัดจอดฮะ นี่ไงฮะก็จะเป็นไททันยักษ์ที่ขาฐานไม่มั่นคงซะเลย เสร็จผมละเสร็จผมละเรียบร้อย กระโดดโจมตีเอาละครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้เราก็มาลุ้นกันแล้วครับว่าทางฝ่ายมันหรือฝ่ายเราฝ่ายไหนจะใกล้กว่ากัน ฮะ ดูแล้วผมทำนายอนาคตได้เลยว่าเราเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนเอาละแน่จริงก็กระเถิบเข้ามา กระเถิบเข้ามาเรียบร้อยฮะ ต่อไปโอ้โห damage หมื่นห้าครับคุณผู้ชมฮะแต่บอกเลยว่าโดนผมอย่างแน่นอนครับผมโจมตีจากด้านหลังเฮ้ยเฮ้ย มันบังอาจพลิกด้านมาเกือบแพ้แล้วครับคุณผู้ชมฮะ เอาละครับคราวนี้ครับเราจะต้องมาแต่งรถของเราใหม่ครับนี่คือรถของเราเลือดหมื่นสามใช่ไหมนี่ครับนี่ผมไปแอบได้เจ้านี่มาครับแล้วผมเอามันไปลงการพนันจนได้บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ damage ที่บวกกับเจ้าเบรดครับคือไอ้ลูกตุ้มหมุนของเราเนี่ยแหละ ผมคิดว่าเราควรจะเอามันมาใช้ครับ อะไรที่ไม่ได้ใช้เราก็ขายมันซะ ขายมันแล้วเพื่อมาอัพเจ้า รถน้อยของเราคันใหม่ครับ มาแกจงมาให้หมดโอ้เราต้องเพิ่ม Energy อย่างเร่งด่วนเลยครับเพราะว่า Energy อันเก่าเนี่ยรวมอาวุธแล้วเราใช้ทั้งหมด สิบสาม ฮะ ยัดเข้าไปอ่าสิบเอ็ดละ ยัดเข้าไป ห้าหมื่น กว่า อันนี้ สามหมื่น เอ้ยถูกกว่าเออใช้อันเขียวดีกว่าครับของเก่าๆเนี่ยมันใช้ถูกดีฮะ แม่งบวกเท่ากันนะแต่ราคาไม่เท่ากันซะอย่างนั้นเอาละ ใส่ได้แล้วครับคุณผู้ชมฮะยัดเข้าไปครับไหนดูดิ damage เพิ่มขึ้นสักแค่ไหนกันเชียว เจ็ดพันหนึ่ง ครับคุณผู้ชมฮะอืมเป็นอะไรที่แจ่มแมวมาก ละแล้วเราก็ใส่ล้อแบบเดิมกลับเข้าไป ผมเชื่อว่ารถเราคราวนี้เนี่ยน่าจะแข็งแกร่งอย่างแน่นอนไหนวะไหนนี่คือแข็งแกร่งแล้วล่ะ เลือดหมื่นห้าเนี่ย เอ๊ะเหมือนลืมอะไรใส่อะไรบางอย่าง อ่าอยู่ไหนนะ เฮ้ยเจ้านี่ครับเรายังไม่บวกเลือดมันแต่ใส่นี่ก่อนครับเทอร์โบพิฆาตมารเปี้ยงเขาให้ฮะเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองหมื่นสองพัน ครับ เอาละเราอะไรที่ไม่ใช้เราขายทิ้งไปครับไม่ใช่อะไรนะไม่มีเงินมาอัปเกรดรถ ไหนไหนขายอะไรได้อีกบ้างนี่ฮะไม่ได้ใช้ ไม่สนใจไม่น่าสนใจยิ่งนักนี่ครับเลเวลหนึ่งเลือด เก้าพัน อันนี้เลเวลยี่สิบหกเลือด เก้าพันสองร้อย ใช้อันใหม่ดีกว่าครับ แหมต่างกันนิดเดียวเองอ่ะเอาอันเดิมมาผสมแม่งเลยปรึบ เออไม่สนใจโอ้โหเลเวลเต็มแค่เลเวลหกครับลืมไปฮะของหนึ่งดาวเลเวลเต็มแค่หกเท่านั้น ไหนไหน เราจะใส่อะไรเพิ่มอีกดี อืม เอ้ยบวกเลือดมันครับคุณผู้ชมฮะไหนดูซิค่าบวกเลือดแสนห้า ไอ้บ้านี่ก็แสนห้า ราคาแม่งเท่ากันหมดแถวเนี้ยไหนดูของสีทองสิฟับสองแสน กูจะไปเอาตังค์เนี่ยมาอัพเอาล่ะไม่เป็นไรฮะในเมื่อเราไม่มีตังค์เรามาดูนี่ดีกว่า damage ฮะ แสนสอง อืมแต่ผมว่า damage เราน่าสนใจที่จะอัพนะฮะขายของที่ไม่ได้ใช้ทิ้งก่อน เอาล่ะ ไร้สาระโอ้บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้เว้ยยิงเออไทยทงไททันอะไรกระจอกแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยด่านหน้าๆเราเนี่ยรู้สึกจะใช้แต่ไททันนะเนี่ย เอาละช่างมันครับ ไหลลงมาเรื่อยๆไหนมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ล้อนี่ไงล้อเอาไป อ่า ไม่ใช้ หมดยังนี่แสนห้าห้าแสนห้าแล้วตังแสนห้าแล้ว มา ยัดมันเข้าไปเลยฮะ เอ๊ะเมื่อกี้ใช้เท่าไหร่นะ อืม อันไหนดีอันสามดาวดีไหมจริงๆก็อยากเก็บไว้ข้างหลังใช้ไปเลยดีกว่าเรียบร้อยครับโอ้ยบวก damage อีก สองพันเก้าร้อย ครับตอนนี้ damage รถเรานี่อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย เรามาลองกันที่ quick fight ก่อนครับ damage เขา เก้าพัน ของเรา แปดพันสี่ร้อย แต่เลือดเขาน้อยกว่าเราประมาณ แปดพัน ครับผมว่าเราน่าจะสู้เขาได้นะ เอาละหลังจากวิเคราะห์แล้ว สู้มัน นี่เนี่ยโอ้โหมันตีเราก่อนครับแต่เราเชื่อมั่น อีกนิดเดียวครับเราจะแพ้แล้วฮะ ฮ่าเรียบร้อย คราวนี้เนี่ยเราก็เข้ามาทำการ fighting กับ สิบสี่ คัน และเรามาดูกันว่าเราจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ เฮ้ย คันนี้ก็เสร็จข้าแน่ๆละ นี่ครับ damage เรารุนแรงยิ่งนัก damage เท่าๆกันเลยครับ เลือดเราน้อยกว่าแต่โชคดีที่เราโจมตีเขาก่อนนะ โอ้โห คันนี้จะแรงไปไหนเนี่ย อือหือเขาตีล้อเราฟรีๆเลยฮะ กระโดดข้ามไป เสร็จผมแน่นอนครับ เราโจมตีจากด้านหลังฮะ คันนี้ โดนแน่ๆ แกโดนข้าแน่ๆ เอาละเรียบร้อยครับ มา คันนี้ครับที่เราแพ้ไปครับ เพราะว่ารถเราไปติดแงกอยู่ด้านหลังฮะ คราวนี้แหละข้าใส่ล้อมาใหม่ข้าเปลี่ยนรถมาใหม่แกเสร็จข้าแน่นอน damage เราแรงขึ้นเยอะ โอ้โห คันนี้นี่ เหมือนชนมันไม่ไปน่ะ นี่ก็แรงเหลือเกินฮะ แดนดี้ดูม แดนดี้ดูม สู้มันไม่ได้เว้ย เจ้านี่ล่ะ โอ้ คันนี้ผมว่าเราน่าจะชนะสบายๆครับ เรามี sticky ฮะ ล้อที่เป็นล้อหนึบครับ เราสามารถถลายออกมาจากมุมได้ครับ นี่ไงเจอโจมตีจากด้านบน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ชนมันไม่ล้มเราตายเลยฮะ ปกติเราจะชนคันเมื่อกี้ล้มฮะ คันนี้เนี่ยกระจอกไม่ต้องไปคุยกับมัน ดูคันนี้ครับ เรามาลุ้นกันฮะว่าใครจะอยู่ใกล้กว่ากัน เอ๊ะ รู้สึกว่าเราจะอยู่ใกล้เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย เราใกล้กว่ามันได้ไงวะ รอบเมื่อกี้เรายังชนะมันอยู่เลยครับ รู้สึกผิดพลาดเป็นยิ่งนัก ไม่ ไม่ ขาวนี่ล่ะ ไอ้คันนี้ แกคิดว่าแกจะตีข้าได้งั้นหรือ เฮ้ย ข้าแรงกว่าเยอะ เลือดข้าก็เยอะ นี่แน่ เรียกว่าตีลังกากลับหัวข้ามมาโจมตีจากด้านบนและตามด้วยด้านหลัง เนโกะเนี่ยรู้สึกเราจะเจอเขาบ่อยมากเลยนะ ไม่ว่าจะกี่ stage stage เขาก็ตามเรามา เฮ้ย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  แกอย่าตีลังกากลับหัวมาอย่างนี้นะ เฮ้ยเถิบล้อเข้ามา เออดีมาก โอ้โห เกือบไปฮะ ใจหายใจคว่ำหมดเลย คราวนี้เราชนะมาอีกสามครับ เรียกว่าชนะมาทั้งหมดเก้าครั้ง เฮ้ย ชนะสิบสองครั้งแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เราขึ้นอันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ สบายสบายชิวๆ แต่ผมกำลังมองว่าถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนล้อสักเล็กน้อยเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นก็เป็นได้ และเราอาจจะชนะในแมตช์อ่า เอ่อ ในครั้งเนี้ยเราอาจจะไต่ขึ้น stage เองโดยไม่ต้องรอเวลาก็เป็นได้ฮะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ที่หนึ่ง แต่เราจะประมาทไม่ได้ เราจะต้องอัปเกรดตัวเองเข้า เอาละมาลุยกันเลยดีกว่า และจากที่ข้าได้เปลี่ยนล้อมาแล้ว มาดูความแข็งแกร่งใหม่กัน โอ้โห อย่างรุนแรงและรวดเร็ว คันนี้ก็เช่นกันไอ้สเปิร์มแกจะโหดไปแล้วนะ คันนี้ล่ะ เฮ้ยเราดันเขาไปไกลครับแต่มีความรู้สึกว่ารถเรากำลังกระดึบเข้าหาเขา นั่นแหละชัดเลยกระดึบเข้าไปแน่ๆเรียบร้อยโดนมันตีฟรีตายแล้วว่ะ เลื่อยจ้าไม่ทันครับ นี่แน่ ผมมองว่าเจ้ารถคันนี้มันกระจอกเกินไปหลังจากที่เปลี่ยนล้อมารู้สึกว่าอ่อนขึ้นฮะ เฮ้ยยังดียังมีคันที่ชนะบ้าง โอเคได้อยู่ครับ นี่ครับเราชนเขาล้มแล้วฮะคันนี้เราก็ชนะเขาจนได้ครับ รู้สึกว่าล้อเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้รถเราเนี่ยนะ หงายพลิกตัวกลับมายากครับผมแนะนำว่า sticky roll เนี่ยดูเป็นอะไรที่น่าสนใจฮะโอ้โหเกือบไปครับ เจ้านี่อีกแล้ว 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 แพ้เฉย อันนี้ล่ะ หวังว่าคราวนี้เราจะอยู่ใกล้กว่าใกล้ใกล้ตรงกลางกว่าเขานะฮะ ไม่ ดูแลทำนายอนาคตได้เลยครับว่าเราแพ้อย่างแน่นอนฮะ เศร้าใจยิ่งนัก เปียง มา อันนี้แหละครับวัด damage กันไปเลยเจ้า โอ เอ็ม จี เรียบร้อยฮะ เปรี้ยง ปับปับ กระโดดฟาดฟัน เอ้ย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 กระเดิบเข้ามาอีกนิดได้ไหม แพ้อีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจยิ่งนักครับ นี่แน่ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เรียบร้อยครับคันนี้กินนิ่มฮะ โอ้โหม้วนตัวสามตลบแล้วตกลงมาค้าง ตายแล้วว่ะเอ้ยรีบกลับมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าฟากัส เลือดแกเยอะมากค่าตีไม่ทันไป รู้สึกว่าจะชนะน้อยกว่าเดิมครับเราจะต้องทำการเปลี่ยนรถใหม่อีกครั้งหนึ่งฮะ เอาละคราวนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนล้อใหม่เอาไอ้ sticky ไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมผมว่ามันโหดมากผมชอบ และเราก็เอาล้ออ่าปกติใช้ไหนเฮ้ยลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็น่าสนใจดี มาดูกันดีกว่าครับว่า ล้อชุดใหม่นี่เราจะชนะได้สักกี่คันกันเชียว เอาละเข้ามา โอ้โหแม่งเอ้ยโคตรแรงเลย ไม่แล้วก็แพ้สองคันเดิมอยู่ครับ เฮ้ยไอ้แดนดี้บูมแดนดี้ดูมแกแพ้ข้าแน่ๆถ้ารถข้าไม่กระดึบไปให้แกตีแล้วก็นะ ไม่เอาอีกแล้ว เจ้าล้อทำพิษแกนี่มันแย่มากๆเลย เอาละ นี่ครับเรามี sticky roller ฮะกระดึบกระดึบไปลูกอ่าดีมาก กระโดดข้ามหัวแล้วตีมัน อันนี้ชนมันไม่ล้มแต่เราขึ้นไปข้างบนฮะ เรียกว่าโอ้ยนึกว่าจะแพ้ซะแล้วครับคันเมื่อกี้ สกิโลทำหน้าที่หน่อยลูกพ่อไปกระเดิบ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  ฟาดฟันฟาดฟันโอ้โหเอาละครับ มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเราจะสามารถชนะเขาได้หรือไม่เลือดเขาเยอะมากครับแต่ damage นี่มากกว่าเราด้วยฮะ โชคดีนะเนี่ยที่เราได้ตีเขาก่อน อันนี้อีกแล้วครับ มาดูกันดีกว่าว่าใครจะใกล้กว่ากันเอาละเรากระดึบไปหาเขาครับ กระดึบไปกระดึบไป อย่านะอย่านะเลื่อยมาก่อนลูกเลื่อยรีบมารีบมาหน่อยรีบเข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกเฮ้ยเราโดนตีเราโดนตี โอ้โหโชคดีครับที่เลือดเราเยอะฮะคันนี้ damage เขาน้อยกว่าเราฮะแน่นอนฮะเราต้องชนะ คันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเจ้าเนโกะ สบายสบาย รุนแรงมาก รุนแรงมากๆนี่ครับเจอโจมตีจากใต้ท้องรถเสร็จผมแน่นอน เปียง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  สบายครับคันนี้ แมตช์สุดท้ายไหนดูซิจะชนะโอ้โหเกือบลอยออกไปข้างนอกแล้วฮะ ฟากัสกลับมาเดี๋ยวนี้นะ ฟากัสแกจะทำอย่างนี้กับข้าไม่ได้นะ เรียบร้อยครับแพ้ฮะ คราวนี้เราก็ชนะทั้งหมดสิบครั้งฮะ ในเมื่อชนะสิบเราก็ยังอยู่อันดับหนึ่งต่อครับ Stage ที่สิบแปดนี่มันช่างยากเย็นเสียเหลือเกินเรามาลอง quick fight กันบ้างดีกว่าครับกล่องผมใกล้จะหมดแล้วโอ้โห damage สองหมื่นห้าพันครับอูมันยิงทีเดียวนี่เกือบตายเลือดเหลืออีกประมาณไม่ถึง สามพัน ด้วยซ้ำเกือบไปแล้วนะโชคดีนะเนี่ยที่ข้ากระโดดข้ามแกมาได้ไม่งั้นน่าจะตายอนาถ และคันต่อไป ฮะ เราสู้ได้แน่นอนครับ damage เขา เจ็ดพันสามร้อย ครับมี missile กับ อ่าสว่าน นี่ครับเจอ step กระโดดข้ามหลังนี่โจมตีสายตุ๋ยหลังนี่มันโหดร้ายทารุณยิ่งนัก ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเกลียดรถแบบนี้นะฮะ <laughs> และคันสุดท้ายที่เราจะได้กล่องแล้วผมวิเคราะห์เลยว่าเราชนะอย่างแน่นอน นี่ครับกระโดดข้ามไปเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโชคดีครับเรามีล้อหมุนเฮ้ยไม่เฮ้ยเอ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 ้ย เกือบไปแล้วครับถ้าโดนยิงเนี่ยผมว่ามีระเบิดครับรถเราฮะ อีกสักคันไปแถม damage สูสีเลือดสูสี แต่ผมเชื่อว่าประสิทธิภาพเราน่าจะโจมตีเขาได้ฮะนี่ฮะเป็นไงบอกแล้ว step นี้มันเนี่ยมันโหดมาก เรียบร้อยฮะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้ทำการต่อสู้กับ stage ที่ สิบแปด มานานมากตอนนี้ผมอยู่อันดับที่หนึ่งครับและตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับยี่สิบหกนาทีนั่นแหละนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยผ่าน stage เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะสามารถผ่าน stage ได้ด้วยอันดับที่หนึ่งได้หรือไม่หรือผมจะสามารถผ่านได้ไหมเอางี้ดีกว่าให้คุณผู้ชมทายดีกว่าว่าใน อี พี หน้าเนี่ยผมจะสามารถผ่านไปใน stage ที่สิบเก้าได้หรือไม่ฮะเพราะว่าไม่แน่นะในอีกครึ่งชั่วโมงนี้อาจจะมีคนโจมตีรถผมก็ได้ฮะแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าไปเลยนะบายจ้า